เอตทะคะในทางพระพุทธศาสนาหมวดอุบาสกเสนอตอนที่7เรื่องอุคตะคราบดีเอตตะคะในฝ่ายผู้อุปถากภิกษุสงฆ์อุคตะเกิดในตระกูลเศรษฐีหมู่บ้านหัตถิคามบรรดาญาติได้ขนานนามว่าอุคตะกุมาร เมื่อเจริญวัยขึ้นมาได้รับการศึกษาตามสมควรเจตฐานะคู่ครองในชีวิตคารวสวิสัยจบจนบิดาล่วงลับไปได้รับตำแหน่งเศรษฐีแทนบิดาเพราะดำรงอยู่ในตำแหน่งเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากอันเป็นมรดกมาจากบิดาและบรรพบุรุษท่านจึงมีความคิดว่าบิดาและบรรพบุรุษของเราหาทรัพย์มาเจ็บสะสมไว้ตายแล้วก็เอาไปไม่ได้เมื่อยามมีชีวิตอยู่ ก็ไม่ได้ใช้เกิดประโยช,โยชน์กับตนการมีทรัพย์สมบัติมากมายอย่างนี้จะมีประโยชน์อะไรเราควรจะแสวงหาความสนุกสําราญด้วยการใช้ใจ่ายทรัพย์เหล่านี้จะดีกว่าเมื่อุุคตะเศรษฐีคิดดังนี้แล้วท่านค่อยบริวารจัหถสุรารถเลิศและหญิงสาวมาฟ้อนร,รําขับร้องห้อมล้อมตนอยู่ตลอดวันและคืนโดยไม่ได้ทํากิจการงานอื่นใดสมัยนั้นพระบรมศาศสดา พร้อมด้วยหมู่ภิกษุสงฆ์แวดล้อมเสด็จเที่ยวจาริกเทศนาสั่งสอนเวนยสัตว์ไปตามคามนิคมน้อยใหญ่เสด็จมาถึงบ้านหัตถิคามแล้วเข้าไปประทับนอุทยานชื่อนาคราวนณะขณะนั้นอุคตาเศษฐีมีหญิงสาวฟ้อนรำขับร้องบำเรออยู่ตลอดการเป็นนิดทั้งเที่ยวสแสวงหาความสำราญไปตามสถานที่ต่างๆด้วยอาการอันมึนเมาเพราะสุราพวกบริวาร พาเข้าไปในอุทยานนาคราวนะนั้นครั้นได้แลเห็นพระพุทธองค์ก็เกิดทีิโอตตปะความมึนเมาสางซาหายไปในฉับพลันรวบรวมสติให้มั่นแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราถวยบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระบรมศาสดาได้ทอดพระเนตรอุคตเศรษฐีด้วยพระไทัยประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณทรงทราบว่าเศรษฐีนี้ มีอุปนิสัยแห่งอริยมากอยู่จึงทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดเมื่อจบลงแล้วเศรษฐีดำรงอยู่ในอริยภูมิสำเร็จเป็นพระอนาคามีตั้งแต่นั้นมาอุคตาเศรษฐีก็กล่าวกับสาวนักฟ้อนทั้งหลายว่าพวกเธอจงรับเอาทรัพย์จำนวนเท่านี้แล้วไปดำเนินชีวิตตามความพอใจเิดและเศรษฐีเองก็มีจิตยินดีตั้งมั่นอยู่ในการรักษาศีล ถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์โดยไม่มีกำหนดประมาณแม้ในราตรีหนึ่งได้มีเทวดาองค์หนึ่งมาแจ้งแเศรษษธีว่าท่านเศรษฐีภิกษุรูปโน้นมีวิช,ชาสามภิกษุรูปโน้นมีอภิญญาหกภิกษุรูปนั้นมีศีลภิกษุรูปนั้นทุศีลแม้จะได้ยินมาอย่างนี้และตนเองก็ทราบดีมาก่อนแล้วแต่ท่านก็ยังขวัขวายถวายเธทธรรมด้วยจิตประกอบด้วยศรัทธาสม่ำเสมอ ในภิกษุเหล่านั้นด้วยคุณธรรมประจําจิตของอุคตะเศรษฐีดังกล่าวนี้พระบรมศา,ศาสดาขณะที่ประทับณพระเชตวันมหาวิหารได้ทรงสถาปนาอุคตะเศรษฐีไว้ในตําแหน่งเอธะคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งปวงในฝ่ายผู้อุปถากภิกษุสงฆ์